ครับวันนี้พ่อครับบ่าวแฮ่ม แดนดอกคูณก็เก่าเลยครับวันนี้วันนี้สิพามาเฮ็ด ตำเอ่อตำทะเลครับวันนี้ สิพาเบิ่งวัตถุดิบเลยครับว่ามีหยังแหน่ มาเลยครับ เอาครับวันนี้พี่น้องวัตถุดิบห้องก็เตรียมพร้อมเสร็จแล้วเนาะวันนี้เรามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยครับวันนี้ อ่าวันนี้สิมีเชฟ ผู้ซอยของผมจากตัวแทน หมู่บ้านบจกนะฮะสิมาเฮ็ดซอยผมวันนี้เอามาเบิ่งกันเลยครับ แนะนำตัวครับเชฟ ครับบัดนี้มีผงชูรสครับ ใส่ครับ ไป
บักพริกอยู่ในครกแล้วเด้อ ใส่หน่อยๆ
ใส่ผงชูรสเพื่อมันจะได้ตำง่ายครับพี่น้อง
กระเทียมนำ
เยี่ยมใส่ลงไปแล้วครับ ซิมี่
ตักไหม
พี่น้องบัดนี้ไปพอกันตอนกินเลยครับ นี่นะครับบัดนี้ก็เฮาก็ตำแล้วๆครับพี่น้องบัดนี้เบิ้งเอ้ยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องบัดนี้ มากินน้ำกันได้ครับบัดนี้เดี๋ยวผมจะซิมให้เบิ้งเนาะ พี่น้องเนาะ อุ้ยกุ้งกับตัวใหญ่ๆพี่น้องพูดนะ
อุ้ยเก็บ
อุ้ยพี่น้องครับ นี่
แรงมาแรงมาเลย
พี่พี่น้องวันนี้ผม ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับก็ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ สวัสดีครับ